สวัสดีครับเพื่อนน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะเจอกันกับผมเช่นเคยครับทุกคนฮะวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยถึงเรื่องราวของนักแข่งจอมเก๋าคนหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าสถานการณ์นะครับของเขาในอนาคตเนี่ยเรื่องของการวิ่งเต้นหาเก้าอี้นี่ก็ถือว่าคงจะแบบว่าไม่ง่ายแน่ๆนะครับไม่รู้ว่าอนาคตจะลงเอยอย่างไร เรากำลังพูดถึง Valtteri Bottas นะครับนักแข่งตำนานพระรองตลอดกาลแต่ไม่พระรองตำนานเพื่อนพระเอกดีกว่านะครับ <laughs> ทำไมผมจะพูดคำว่าเพื่อนพระเอกนะครับทำไมพระรองมันโผล่มาตัดหน้าก่อนนะฮะนะครับผมมักจะ ให้นิยามของนักแข่งคนนี้นะว่าเป็นเพื่อนพระเอก คงมีนักแข่งไม่กี่คนนะครับที่ชนะการแข่งขันเกิน10 ครั้งขึ้นไปที่ยังลงแข่งขันอยู่ในตอนนี้ใช่ไหมผมจำไม่ได้นะครับว่าเขาชนะมากี่ครั้ง มันยังไงมันน่าจะเลย10แล้วนะฮะถ้าไม่ใช่10ก็น่าจะเป็น11นะครับทุกคน สมัยที่ยังคงรุ่งเรืองอยู่กับ Mercedes นะครับก็สมัยที่เป็น เพื่อนพระเอกนั่นแหละนะฮะก็คอยทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ตรงนั้นจะไม่ได้เหลาอะไรกันเยอะซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะพอทราบกันดี จากนั้นก็จะพัดจะพลูนะครับอนาคตหลุดจาก Mercedes ไปนะฮะเพื่อที่จะหลีกทางให้กับดาวรุ่งคนใหม่นั่นก็คือจอร์จ รัสเซลเนี่ยมาอยู่กับ อัลฟาโรมิโอนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วฮะ rebrand ใหม่ไปแล้วเนี่ยก็ ปีแรกอันดับที่10ก็ยังคงพอได้อยู่นะ พอมาปีที่2ก็15นะครับแต่มาปีนี้เป็นยังไงก็ยังไม่ ได้ทราบนะฮะ ก็แน่นอนนะครับว่าเขาออกมายอมรับครับว่ามันคงไม่ใช่งานที่ง่ายนะครับที่จะมีพื้นที่ให้ได้อยู่แต่ก็กำลังคุยอยู่ฮะกำลังเจรจากับ Audi อยู่ Audi ก็จะเข้ามาช้อนต่อนะครับทุกคน เพราะว่า ก็มีบางสื่อบางเจ้านะครับที่เขาเล่นข่าวมาว่าเขาอาจจะวางอนาคตของคาร์ลอสไซน์เอาไว้หรือเปล่าในตรงนั้นหรือแม้กระทั่ง เซร์คิโอ เพเรสซึ่งอาจจะดูมีภาษีที่ดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยนะครับทั้งสองคนที่กล่าวมาเนี่ย ก็คือเอาเป็นผลงานในล่าสุดเนี่ยนะฮะก็จะดูดีกว่าบอทัส ที่บอกว่าชนะได้เกิน10มันไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นนานมาแล้วไง ดังนั้นการเจรจาต่อรองเนี่ยมันก็อาจจะดูเสียเปรียบนะครับคนอื่นๆอย่างสองคนที่ผมเล่ามาทั้งเพเรสทั้งคาร์ลอสไซเนี่ยอยู่ชัดเจนกันอยู่แล้วในตรงนี้นะฮะ แต่นะครับ <coughs> บอตัสเองก็ยังมองว่าตัวเองมีศักยภาพนะ ยังคงมองว่าตัวเองมีศักยภาพนั้นอยู่แต่นะครับเขาก็เป็นนักแข่งที่ จะบอกว่า โอเคละเราอาจจะมองว่าเฟอร์นันโด อลอนโซ่42ยังขับได้ บอตัสในตอนนี้ก็จะกำลังจะเข้าสู่30กลางๆเนี่ย แต่มันก็จะมีนักแข่งนะครับที่เรียกว่าอายุที่น้อยกว่านี้ แล้วก็มีประสบการณ์มี เรื่องราวที่พอตัวนะครับที่เป็นโปรไฟล์ที่ดีได้เนี่ยมันก็จะเข้ามาเป็นตัวแข่งในตรงนี้กันอยู่เพื่อที่จะมาแย่งอะไรกันจากเข้าไปนะฮะ เขาเองก็ยอมรับในสิ่งที่มันจะทำให้มันยากเนี่ยก็คือปีนี้มันมีความผันผวนของตลาดนักแข่งนะฮะที่บอตัสบอกมา อย่างการมาถึงเฟอร์รารี่ของ ท่านเซอร์นะครับลุยส์แฮมิลตันเนี่ย อันนี้มันก็จะทำให้พออีกคนนึงมาปุ๊บ คาร์ลอสไซไม่มีที่อยู่คาร์ลอสไซก็จะต้องมาดิ้นรนหา มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เรียกว่าจะมาแย่งเอาเก้าอี้เข้าใจง่ายๆนะฮะ ถ้ามันไม่เกิดกรณีแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยโอเครายชื่อของคาร์ลอสไซก็จะไม่เป็นนักแข่งที่จะต้องไปเจรจาคนนั้นคนนี้มันจะไม่มีเหตุการณ์นี้ ตัวเลือกมันก็ชูคู่แข่งมันก็จะหายไปมันก็จะน้อยลงใช่ไหมครับ แต่นี่กลายเป็นว่าคาร์ลอสไซเองเรายังไม่รู้นะฮะว่า จะไปอยู่ไหนยังไงกันแน่ ใช่ไหม ยังไม่รู้ชัดเจนในตรงนั้น แล้วก็ เก้าอี้ของ Red Bull อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์ ไม่ว่าจะเป็นข่าวลือว่าแม็กซ์จะไปตรงนั้นตรงนี้มันมีผลหมดนะฮะกับ เก้าอี้ ในเมื่ออีกคนนึงออกไปมันก็ต้องแบบว่า อาจจะมีดาวรุ่งโผล่ขึ้นมาแทนมีอะไรยังไงไหม หรือแม้กระทั่งเซร์คิโอเพเรสอย่างเงี้ย ถ้าหลุดออกไปปุ๊บหลุดออกไปก็คือหลุดออกไปมาเป็นคู่แข่งของ Bottas นี่แหละ กับโจกวนยูเป็นยังไงฮะ อันนี้นะครับตอนแรกก็เหมือนว่าจะ ไม่ได้ไปต่อ แต่ไปไปมาตอนนั้นที่เห็นข่าวลือนะว่าโจกวนยูจะไม่ได้ไปต่อคืออาจจะมีปัญหาเรื่องการสนับสนุนจากกลุ่มทุนจากชาติบ้านเกิดนะจากจีน แต่ยังไงไม่รู้นะครับพอ อาจจะเกี่ยวข้องกับการที่ F1 นะฮะก็จะไปแข่งขันที่จีน ก็คือมันเลื่อนไปเลื่อนมาเพราะโควิดใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้ก็คือเอาละไปได้ เลยทำให้ดูเหมือนสภาพคล่องกลับมาดีเลยทำให้โจก็ได้มีพื้นที่ให้ได้อยู่ในปีนี้ แต่ในอนาคตเนี่ย อันนี้นะครับยังการันตีอะไรไม่ได้อยู่เหมือนกันอาจจะปลิวคู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ Bottas ก็มองนะครับว่า โอเคสิ่งที่มันจะเป็นตัวขายให้กับเขาได้คือประสบการณ์ครับ เขามองว่าประสบการณ์ของเขาเนี่ย มันจะช่วยทำให้ Audi เนี่ยนะครับเข้ามาในตอนแรกเนี่ยอาจจะทำงานกันได้เรียกว่าได้คล่องตัวกว่าคนที่ ยังไม่มีประสบการณ์ตรงนี้นะ ถูกต้องครับผมก็คิดอย่างนั้น แต่ถ้ามาคิดอย่างนั้นไม่ได้หมายความว่าเฮ้ย Audi ควรจะเอา Bottas หรือยังไงนะฮะคือโอเคทีมน้องใหม่เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยนะครับคุณก็ต้องการนักแข่งที่ อย่างน้อยมันจะต้องมีพวกที่เก่าๆนะหรือว่าพวกที่มีประสบการณ์อยู่แล้วเนี่ย ยืนพื้น ไว้คนหนึ่ง นะครับถ้าเกิดว่าทำทีมใหม่โอเคนะครับทำทีมใหม่ก็จริงแต่มันก็เป็นทีมที่แค่มาช้อนต่อก็จริงเนี่ย แต่ความเชื่อมั่นนะฮะมันก็จะต้องมีกับนักแข่งที่มีโปรไฟล์ที่ดีหรือนักแข่งที่มีประสบการณ์นะครับที่จะมาช่วยในตรงนี้แล้วแต่คงไม่กล้าไปเสี่ยงกับเด็กใหม่ นะครับ Bottas ก็มองว่าประสบการณ์ของเขาที่มีมาในตรงนี้นะครับก็น่าจะพอนะฮะที่จะทำให้เป็นที่ถูกเลือกและก็พิจารณาได้ สำหรับผมนั้นนะครับผมมองในตอนนี้นะ มันก็ต้องอาศัยจังหวะอาศัยโชคอาศัยดวงเข้ามาด้วยนะครับ คือถ้าเกิดว่าไม่มีใครโผล่มาในไม่มีเด็กใหม่เข้ามาเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Bottas น่าจะหายใจหายคอได้คล่องขึ้น เพื่อนๆมองว่าจะมี <coughs> เด็กใหม่ขึ้นมาไหม แต่ถ้าลำพังการสลับเก้าอี้กันเนี่ยโอเคนะครับระดับความเสี่ยงจะก็มีอยู่นั่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็นความยากลำบากอยู่แต่มันจะเป็นระดับหนึ่ง ถ้าตราบใดที่ยังไม่มีตัวละครมาเพิ่มไง นั่นก็หมายความว่าคุณสลับสับเปลี่ยนกันนะมันก็ยังคง มีโอกาสได้สลับกับเขาอยู่ แต่ถ้า นะครับมีนักแข่งจากฟอร์มูล่า2ขึ้นมาอย่างเงี้ย นะครับจาก F2 ขึ้นมาอย่างเงี้ยเอาละนะฮะเข้ามาแย่งเนี่ย มันก็จะกลายเป็นยากคูณ2คูณ3คูณ4เท่าขึ้นไปอีก นะทุกคน เพื่อนๆลองคิดแทนดีฮะว่าสมมติว่าเพื่อนๆเป็น ผู้บริหารของ Audi นะฮะ จะยังคงให้โอกาส Valtteri Bottas ไหม นักแข่งที่ประสบการณ์เยอะประสบการณ์สูงอยู่นะครับแต่ ในตอนนี้ ปีที่แล้วเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่า โอเคพวกเขาก็แม้ว่าจะไม่ใช่ทีม บ๊วยแต่ก็คือรองบ๊วยอะ คะแนนก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะแต่ในปีนี้ยังไม่ได้เห็นวี่แวว นะฮะยังไม่ได้เห็นวี่แววว่าจะ อยู่ในระดับไหนอะไรยังไงกันบ้าง ถ้าเป็น Audi เนี่ยจะเลือก Bottas ไหม คิดว่า Bottas มีคุณสมบัติกับ Audi ไหม คือตอนนี้จะไปทีมไหนได้มันคงมีทีมเดียวแหละฮะทุกคนคิดว่า นะครับคงมีทีมเดียว ก็คงเป็นพื้นที่ที่เดิมนี่แหละนะครับแต่ก็จะให้โอกาสต่อหรือเปล่า คือการที่จะมีโอกาสกลับไป Mercedes เนี่ยมันคงติดลบแล้วฮะโอกาสไม่น่าจะมี นะครับตรงนั้นก็ตัดไปได้เลย หรือจะโอกาสจะไปไหนอีกล่ะคือจะไปเสียบแทนใครใครจะหลุดจะอะไร อะไรนะ ทีม RB เหรอ อนาคตของริคาโดครับเราเคยคุยกันไปสัปดาห์ก่อนนี่ก็ไม่แน่ไม่นอนเนี่ย เขาก็มีเด็กในสายของเขาทุกคนว่าไหม พวกนี้นะฮะ เขามีเด็กในสายของเขา คิดว่าไม่น่าจะนะครับไม่น่าจะทีมฮาร์สเหรอ ฮาร์ส ก็เหมือน มีข่าวว่า Audi เขาตอนนั้นมันก็เป็นข่าวที่สื่อเขาเขียนมานั่นแหละฮะทุกคนมันเอาแน่นอนไม่ได้หรอก ก็บอกว่า จะมีใครนะมีฮาวเคนเบิร์กเขาวางตัวฮาวเคนเบิร์กกับ คาร์ลอสไซเอาไว้นะครับใน Audi เนี่ย นั่นอาจจะพอโอเคอาจจะพอได้ ฮาร์สเขาไม่ได้ต้องการนักแข่งระดับดาวรุ่งอยู่แล้วฮะเขากลัวว่าดาวรุ่งจะไปทำรถเขาพังฮะ เขาเอาแบบคนที่มีประสบการณ์ดีกว่านะครับมันแบบ มันไม่ได้ห้าวไม่ได้อะไรเกินไป คงจะมีแค่นี้ละมั้งครับจริงๆนะ ถ้าฮาวเคนเบิร์กนะครับมีโอกาสตรงนั้นจริงๆ แต่ตามจริงนะถ้าเป็นผมเป็น Audi เนี่ยก็คือ ผมก็ต้องดูนะครับ ถ้าให้ผมเลือกว่าระหว่างเอาเด็กใหม่กับเอา Bottas เนี่ยผมคงจะเอา Bottas ก่อนนะครับยืนไว้นะฮะเอา Bottas ก่อนแต่มันก็ต้องมีเงื่อนไขว่า คู่แข่งต้องไม่ใช่คาร์ลอสไซต้องไม่ใช่เพเรสนะฮะ ต้องไม่ใช่สองคนนี้ ก็คือต้องลุ้นให้สองคนนี้เนี่ยได้ที่อยู่ที่ไปชัดเจนก่อนนะบอตาสถึงจะหายใจได้ ทั่วท้องหน่อย อาจจะได้โล่งๆหน่อย ถ้าตัดคาร์ลอสไซออกไปตัด เพเรสออกไปเนี่ยนะครับแล้วเอาบอตาสเนี่ยมา battle กับน้องใหม่ใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าจะเป็นใครถ้าเป็นผมเป็น Audi เนี่ยผมก็คงจะเอาบอตาสยืนพื้นไว้ แต่บอตาสในวันนั้นเนี่ยก็จะอายุ36แล้วนะ โอ้ยนะครับสี่ล้อมันไม่เท่าไหร่หรอกเอาจริงๆมันได้ฮะสี่ล้อมันได้ ว่าเห็น story เห็นอะไรเขาในอินสตาแกรมก็เขาก็ฟิตดีนี่นะทุกคนนะไม่ได้มาปล่อยตัวปล่อยอะไรนะฮะ ก็ออกกำลังกายปั่นจักรยานอะไรต่างๆนะครับก็ยังคงฟิตเปรี๊ยะอยู่นะคิดว่าก็คงไม่น่าจะมีปัญหาหรอกครับเรื่องของอายุฮะยังคงจะไปได้อยู่เจ้าตัวเองก็มีพลังนะครับพลังใจพลังกายเนี่ยเต็มเปี่ยมอยู่ แต่พลังสนับสนุนนะครับนะฮะโปรไฟล์จะแน่นพอที่จะเจรจาได้ง่ายไหมตอนนี้ก็คุยแล้วนะคุยแล้วนะครับก็บอกยอมรับว่าคุยแล้วแต่ มันก็ไม่ใช่ว่าจะคุยได้ง่ายๆเนาะมันก็มีความผันผวนของตลาดนักแข่งคนอื่นๆนั่นแหละที่ผมเล่าให้ฟังไปนั่นแหละฮะว่าคนนั้นคนนี้จะเปลี่ยนจะโยกจะย้ายอะไรต่างๆมันก็มีผลกันไปหมดนะครับทุกคน นะครับก็ภาพจำของผมกับบอตาสคงจะเป็นนั่นแหละนะครับพระเพื่อนพระเอกนั่นแหละในยุคหนึ่ง นะครับในยุคหนึ่งที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรกับ Mercedes แต่พอมาอยู่อัลฟาโรมิโอไปแล้วเนี่ยมันก็ตามสภาพของรถ สภาพของทีมนะฮะ มันก็ได้แค่นั้นแหละนะครับมันไม่สามารถที่จะยกระดับอะไรได้มากมายนะฮะทุกคนก็คงจะต้องดิ้นรนกันหลายคนนะฮะไม่ใช่แต่เพียงบอตาสหรอกครับแม้กระทั่งเพื่อนร่วมทีมโจกวนยูเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างก็ต้องรอดูกันนะครับทุกคนเรื่องราวนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับมองอนาคตของนักแข่งจอมซ่าคนนี้ว่ายังไงกันบ้างว่ากันมาวันนี้ลาไปก่อนนะครับ